สมานชัย ทีบีเอ็มยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีบีเอ็มยิมครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
มีหลายคนครับคอปเตอร์พฤหัสน้อย
อืม ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ปีนี้ยี่สิบสามครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบกว่าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับฟ้าสว่าง เคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอ
ไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ศึกษาอยู่
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็ไม่ขอ
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปตามเกมครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับ อ้อมน้อยครับ
ออมน้อยวันนั้นเราเจอกับ
คีรีหลวงครับ
เป็นไงบ้าง
เปครับ
ออกพลาดแพ้คะแนนมา
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ผมร้อยยี่สิบสี่ครับ
อืม แล้ววันนั้นออกวันนั้นก็ร้อยยี่สิบสี่นี่เลยป่ะ
ครับ
ออกไปพลาดแพ้มาแพ้ไงลูกแข็งแรงหรือว่า
ครับ ไม่ลูกแข็งแรงครับ
อืม แต่วันนี้เป็นไงร่างกาย
ก็ดีครับ
ดีกว่าวันนั้นเนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรื่องของเย็นนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็แปดสิบเก้าสิบได้ครับ
อืม ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
สี่กิโลครับ
สี่กิโลได้มา
ครับ
เช้านี้เราจะเนี่ยไปวิ่งเนี่ย คือเรามาเกินอยู่เท่าไหร่
บอลครึ่งครับ
อ๋อไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ครับ
อ่า เราคนจังหวัด
สะดุนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับว่าพี่น้องชาวสะดุนจะเชียร์ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอน
ไฟต์นี้เต็มที่แน่นอน พร้อมแจ้งเกิดเลยเลยนะ
ครับ
โอเค ขอบใจมากน้องชายครับผม